เอาบอกแล้วเอาซ้อมก่อนซ้อมก่อน
บอกเขาหน่อยแฮะ พี่บอก
พูดดังๆบอลครับ มองหน้าบอลนะ <laughs> บอลน่ารักจังเลย อะไรนะอะไรนะเอาจัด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  เอาจัดเอาจัดจัดเอาจัดจัด เอาจัดจัด
บอลครับบอลน่ารักจังเลย
อะไรนะ
น่ารัก
น่ารัก
บอลครับ บอลน่ารักจังเลย ทำไมไม่สบตา
ตบตาตบตา
อะไรอีกอ่ะ
หนูชอบบอล
ชอบบอลครับ แล้วก็
หนูขอเป็นแฟนบอลได้ไหม
ที่ท่านต้องการนะครับ
รับรักหรือเปล่า
ได้
ไอ้ยอใจง่ายมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่ยังไม่จบพิธียังไม่จบพิธี
เข้าใจไหมครับ
ต้องมีเครื่องยืนยัน ยื่นมือมา
อัลลอฮ์
ยื่นมือมา เอาแล้วแล้วทีเดียวทีเดียว ทีเดียว โอเคจูบมือ จูบจูบแล้วแล้ว
ช้า
แล้วแล้วจูบจ้าจ้า
สาขาที่ท่านทุกคนเลือกเนี่ยต้องเขียนที่หัวกระดาษข้อสอบนะครับ ใครไม่เขียน จะถูกตัดทิ้งนะครับ
เอาแล้วแล้วโอ้ยหน้าแดงหมดแล้วอะ
ใครที่ชอบหลายสาขาก็เลือกอันดับ 1 2 3 4 เรียงตามที่ท่านชอบนะครับ
เอา ได้ยังพร้อมยัง
เมื่อตอบเสร็จ เอาข้อสอบออกมาส่ง
จุ่มมือทีหนึ่ง
หลังป้ายนี้นะครับตาม
โอ้ยไม่ได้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 ยังไงไม่ได้
เลือกตามท่านชอบ
นั่นมันดมนั่นมันดม นั่นมันดม ให้จูบไม่ได้ให้ดม พอใจหรือเปล่า
ข้อสอบ
พอใจเหรอ
นะครับเหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค
สาขา